เป็นอะไรของมึง พระผีลุงฉันเจอผี หลอนไดอารี่ ลุงเพชร ชายชราวัย60แกเป็นเจ้าของสวนยางเนื้อที่กว่า10ไร่ในจังหวัดอุบล ปกติแล้ว แกจะมีคนงานที่มารับหน้าที่กรีดยางช่วย แต่มาได้2 วันมันก็หายหัวไปแล้ว และด้วยโรคภัย ทำให้แกเจ็บออดๆแอดแอด ดูแลสวนยางคนเดียวไม่ไหว แต่เพราะคนแถวนี้ไม่มีใครยอมทำ แกเลยต้องไปหาคนจากหมู่บ้านใกล้เคียง จนเจอกับขจร ชายวัยกลางคนที่กำลังหางานอยู่พอดี ด้วยความที่เคยรับจ้างกรีดยางอยู่บ่อยๆซึ่งครั้งนี้ต้องอยู่เฝ้าสวนยางด้วย ขจรจึงไม่ได้ถามซอกแซกอะไรแค่ยืนฟังลุงเพชรบอกงานเท่านั้น ที่นี่ผีดุนะมึงรู้ไหม ผีเพอผมไม่กลัวหรอกลุง พวกโจรขโมยยางน่ากลัวกว่าอีก เอานี่ไป ลุงเพชรยื่นสร้อยตะกรุดมาให้ แล้วบอกว่าอยู่ที่นี่ให้ใส่ติดคอไว้ตลอดเวลา ห้ามถอดเด็ดขาด แกยังบอกอีกว่า ถ้าได้ยินหรือเห็นอะไรก็ไม่ต้องทัก ให้ทำเป็นไม่เห็นแล้วทำงานของตัวเองไป คืนแรกในช่วงตี 3ซึ่งเป็นเวลากรีดยาง ทั้งสองก็เข้ามาในสวนยาง พร้อมไฟฉายที่คาดไว้บนหัว คอยส่องสว่างในสวนยางที่มีแต่ความมืด ขจรกับลุงเพชร แยกกันกรีดไล่ไปตามแนว ซึ่งดูแล้วน่าจะใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จ ขณะที่เดินกรีดยางลึกเข้ามาเรื่อยๆขจรก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคน เดินย่ำอยู่ไกลๆตอนแรกเขาคิดว่าเป็นลุงเพชร แต่ก็เห็นแกเดินนำไปไกลแล้ว เสียงสวบซาบดังใกล้ขึ้นมาทุกที อยู่ๆแสงไฟฉายก็หรี่ลง จนสลัวแทบมองอะไรไม่เห็น ก่อนที่มันจะดับไป เฮ้ยใครวะ เขาเห็นหลังคนไม่สวมเสื้อเดินผ่านไปไวๆ เรียกก็ไม่ยอมหัน จึงรีบตามไปดูว่าเป็นใคร แต่ด้วยความมืดทำให้คลาดสายตา มองไปทางไหนก็เจอแต่ต้นยาง จังหวะนั้น ไฟบนหัวก็ติดขึ้น ดึงสายตาให้มองไปที่ปลายแสง ขจรเห็นชายไร้หัว สวมกางเกงเก่าขาดขาด มือหนึ่งหิ้วหัวชายแก่ ส่วนอีกมือหิ้วหัวหญิงแก่ ที่กำลังแลบลิ้นปลิ้นตามองมา ขจรที่สติหลุด วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนล้มลุกคลุกคลาน จนมาชนกับลุงเพชรที่จับตัวเขาไว้ เป็นอะไรของมึง พระผีลุงฉันเจอผี ขจรกลัวจนไม่มีสติ พูดเสียงสั่น ลุงเพชรที่เห็นท่าไม่ดีจึงรีบพากลับกระท่อม กว่าจะหายผวาจนสามารถเล่าทุกอย่างได้ก็สายของอีกวัน พอได้ฟังเรื่องแล้วลุงเพชรก็ถามถึงสร้อยตะกรุดที่ให้ไว้ ซึ่งขจรก็บอกว่าเขาลืมใส่ไปด้วย นั่นไงมันถึงได้ตามมึง ดีนะเจอกูก่อน แกเล่าต่อว่า ผีหัวขาดที่เห็นเมื่อคืนนี้คือสองผัวเมีย ที่เคยเป็นคนงานเฝ้าสวนยาง ตั้งแต่รุ่นพ่อของแกแล้ว วันหนึ่งมีโจรจะเข้ามาขโมยก้อนยาง สองผัวเมียเลยออกไปดู แต่กลับถูกมันฟันคอขาดตายทั้งผัวทั้งเมีย และก็ไม่มีใครรู้ ว่าร่างเมียของแกหายไปไหน หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ วันดีคืนดี ก็จะมีคนเห็นผัว เดินหิ้วหัวตัวเองกับหัวเมียอยู่ในสวนยาง คอยหลอกคนที่เข้ามา โดยเฉพาะพวกโจร พ่อของลุงเพชรเห็นว่าสองผัวเมียนี้ไม่ยอมไปไหน และคิดว่าให้อยู่เฝ้าสวนยางไปเลยน่าจะดี แกจึงไปหาตะกรุดมาให้ลูกหลานตัวเองใส่ จะได้ไม่ถูกมันหลอก ซึ่งก็ทำกันแบบนี้เรื่อยมา ลุงเพชรได้บอกขจรที่กลัวจนจับไข้ให้นอนพัก วันนี้แกจะเข้าไปหาหมอในเมือง กลับมาค่ำๆ คืนนั้น ขณะที่ขจรนอนรอลุงเพชรเพียงลำพัง ซึ่งแกก็ยังไม่กลับมาเสียที เขาได้ยินเสียงคนเดินย่ำใบไม้ ผ่านให้นึกถึงผีหัวขาดที่ตัวเองเจอ โดยหารู้ไม่ว่า มีโจรแอบเข้ามาในสวนยาง หัวขโมย แกะก้อนยางใส่ตะกร้าจะเอาไปขาย จังหวะที่กำลังรีบดันเผลอทำหล่นพื้น จึงก้มควานหาอย่างลุกลี้ลุกลน พลันสายตาก็เหลือไปเห็นเท้า จึงตกใจคิดว่าถูกจับได้ ทว่า พอมองขึ้นไปก็ถึงกับผงะ เมื่อเจอผีหัวขาด ยืนหิ้วหัวสองหัวจ้องมองมาตาเขม็ง ขจรวิ่งลงมาจากกระท่อม เมื่อได้ยินเสียงคนร้องดังมาจากสวนยาง แต่ด้วยความกลัวจึงไม่กล้าเข้าไป ซึ่งลุงเพชรก็ได้กลับมาพอดี เขาเลยรีบบอกแก ลุงเพชรรีบวิ่งเข้าไปในสวนยาง ส่วนขจรก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจตามเข้าไปด้วย หยุดนะ ลุงเพชรกับขจรวิ่งมาทัน แกเห็นผีหัวขาดเหยียบที่กลางอกของหัวขโมย ที่หันมาอ้าปากพะงาบพะงาบเจ็บปางตาย แกรีบหยิบตะกรุดออกมา ชูต่อหน้าผีหัวขาดสองผัวเมีย ไปได้แล้ว มันมองลุงเพชรเหมือนจะไม่ยอม แต่สร้อยตะกรุดในมือแกทำให้มันผละออก แล้วค่อยๆเดินถอยหลังหายเข้าไปในป่ายาง หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนผ่านพ้นไปได้อย่างหวุดหวิด ซึ่งโชคดีที่หัวขโมยยังมีชีวิตรอด ถึงจะบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ถูกส่งให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย ขจรอยู่ช่วยงานลุงเพชรได้อีกแค่1 วัน เพราะไม่สามารถทำเป็นลืมผีหัวขาดสองผัวเมียนั้นได้ สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจขอกลับบ้าน เพราะกลัวว่าหากอยู่ต่อนานกว่านี้แล้วจะกลายเป็นบ้าเอา โดยลุงเพชรเองก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกและก็คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่คนงานทิ้งงานกลางคันแบบนี้ เรื่องผีหัวขาดที่เฝ้าสวนยางของลุงเพชร ถูกขจรเล่าต่อออกไป บางก็เชื่อ บางก็หาว่าเผลอ แต่ที่แน่ๆสวนยางของลุงเพชรก็ยังคงหาคนงานใหม่เข้ามาช่วยกรีดยาง โดยไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วคุณล่ะจะกล้ามาทำงานที่สวนยางของลุงเพชรหรือไม่ แล้วคิดว่าคนงานคนใหม่นี้ จะอยู่รอดหรือจะหนีไปแบบขจร หากชาวหลอนไดอารี่มีเรื่องผีอยากให้นำมาเล่า ก็สามารถ Comment กันมาได้เลยนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดความลับสุดหลอน กดสมัคร Membership เข้ามาเป็นวงใน คุณจะได้เข้าถึงคลิปเบื้องหลังที่ไม่เคยมีใครเห็น live stream จากทีมงานหลอนไดอารี่ ดูคลิปใหม่ก่อนใคร และสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมาย เพียงกดเข้าไปที่ช่องหลอนไดอารี่แล้วกดปุ่มสมัครตามในคลิปนี้ได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับชาวหลอนไดอารี่